ไม่ใส่ฟิลเตอร์เลย ถ้าที่ลองดูเนี่ย
ไม่กระตุกเลยสักนิด
ค่ะแถมไหลลื่นมาก สวัสดีค่ะทุกคนนีน่านะคะ วันนี้ก็จะมาถ่ายแบบด้วย IG Story เอฟเฟกต์แต่ละอย่างจะใช้ได้ไหม แต่จริงๆนีน่าว่าใช้ได้ทุกเอฟเฟกต์เพราะว่าชิปตัวนี้เป็นชิป A13 Bionic กล้องหน้าจะเป็นกล้องหน้า 12 ล้านแบบ Ultra Wide นีน่าได้ทำการทดลองไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทดลองใน IG Story กันนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน IG Story แล้วนะคะ ลองถ่ายดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบปกตินะคะ แบบไม่ใส่ฟิลเตอร์เลย นี่ก็จะใส่ฟิลเตอร์นะคะ อันนี้คือแบบมีวิ่งวับวิ่งวับนะคะ จะเห็นได้ว่าอันนี้มีลายวิ่งวิ่งด้วยนะ ใช้ได้ไม่กระตุก ไหลลื่นมาก น้องไม่กระตุกเลยนะคะ แถมไหลลื่นมาก สีก็สวยด้วยนะคะ ชอบฟิลเตอร์อันนี้ หน้าเราดูผ่องมาก ทุกฟิลเตอร์ที่เรามีนะคะ ใช้ได้หมดเลย เป็นเอฟเฟกต์ที่มี ผีเสื้อก็ไม่กระตุกเลย